สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนเลยค่ะ วันนี้มาพบปะเจอเจอกันกับเย็นจิตพอทีวีวันที่ สามสิบ มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใกล้เข้ามาทุกวันเวลาพรุ่งนี้ก็ สามสิบเอ็ด เมื่ออื่น สามสิบเอ็ด เมื่อฮือก็วันที่หนึ่งนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่บอกว่าเย็นจิตเขียนเป็น สิบหก เมษาไม่ใช่นะคะดูดีๆนะคะ หนึ่ง เมษาค่ะ นะคะ เมษามันก็เป็นสระเอมันก็มีหัวอยู่เห็นไหมคะ หนึ่งเมษาค่ะหนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะคะเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า วันที่หนึ่งเมษาวันที่สิบไม่ใช่วันที่สิบหกเมษา ก็อย่าไปอ่านเป็นสิบหกนะคะนั่นน่ะ หนึ่งเมษายน หกเจ็ดนะคะ <laughs> นะคะก็เขียนเนี่ย ก็เนี่ยนะคะเนี่ยนี่นี่นี่ก็หนึ่งเมษายนนะคะเนี่ย นะคะ อาจารย์สมเกียรติให้มานะคะแปดแปดเก้า สองตัวบนล่างแปดแปด แปดเก้าและศูนย์แปดนะคะ เลขมีกันมาหลายทิศหลายทางหลายสำนักอาจารย์สมเกียรติท่านเพิ่งให้เป็นงวดแรกอาจารย์สมเกียรติอยู่สุรินทร์นะคะท่านให้มานะคะ ก็มาลงให้ เอฟ ซี นะคะ ลงให้ เอฟ ซี เอฟ ซี จะได้ไปหาซื้อกันนะคะมันก็โค้งสุดท้ายแล้วเนาะอ่าโค้งสุดท้ายละ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะของอาจารย์สมเกียรติให้มาหางเดียวนะคะแปดแปดเก้า สองตัวบนล่างมีแปดแปด แปดเก้าและศูนย์แปดเท่านั้นนะคะเลขของอาจารย์สมเกียรตินะคะ เราก็มาปู่โคราชค่ะ ปู่โคราชนะคะให้มาที่เจ็ด เก้าแปดและเก้าห้า เจ็ดเก้าแปดและเก้าห้านะคะเจ็ดเก้า เจ็ดแปด เก้าแปด เก้าห้า เจ็ดห้า ห้าแปด เจ็ดเก้าแปด เก้าห้า สองตัวบนล่างจะมีเจ็ดเก้า เจ็ดแปด เก้าแปด เก้าห้า เจ็ดห้าและ ห้าแปดอ่ะเห็นไหมคะตรงอ่านช้าๆเนาะจะได้ไม่นั่นเนาะอ่ะ แล้ววันนี้ก็ได้เลข จาก ปู่สี่ห้านะคะซึ่งท่านให้มา อ่าเพิ่มเติมนะคะ อ่าปู่สี่ห้าให้มาเพิ่มเติมตามนี้นะคะ อันนี้เป็นหมายเลขบัญชีท่านนะคะปู่ท่านกำลังสร้างโบสถ์ถ้าใครถูกก็ มีปัจจัยร้อยสองร้อยแล้วแต่ศรัทธานะคะขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะการทำบุญทำทานทำกุศลสร้างกุศลผลบุญขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับ จิตใจของเรานะคะขึ้นอยู่กับ ความ พึงประสงค์ที่เราอยากจะทำน้อยทำมากแล้วแต่ใจเราขอขอให้มีเจตนาที่ดีนะคะ ปู่สี่ห้า ท่านให้มาที่บนนะคะบนตอนแรกท่านให้มาบนก็วิ่งห้ากับสี่ท่านให้ศูนย์เก้าสี่และเก้าสี่ เลขล่างมีให้สองกับเก้าให้สองเจ็ดและเก้าเจ็ด ตอนหลังมาสองสามวันท่านส่งมาให้เพิ่มอีกก็มีบนเก้าศูนย์หนึ่ง เลขล่างก็ยังตัวเดิมนะคะมีวิ่งสองกับเก้าและท่านก็เพิ่มให้มาก็มีสองศูนย์ เก้าศูนย์ สองหนึ่งและเก้าหนึ่ง มีเท่านี้นะคะของเลขของปู่ ปู่สี่ห้านะคะหรือว่าพระพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะทุกทุกท่านก็จะรู้จักท่านดีเนาะพิจารณาดูค่ะชอบจัดขัดเลื่อนผ่านนะคะใจของเราเนาะ นะคะการทำบุญทำทานไม่มีใครเกิน ชาวพุทธค่ะ ไม่มีประเทศไหนจังหวัดไหนหรือที่ไหนนะในโจกโลกฟ้านี่ นะคะจิตใจอ่อนน้อมจิตใจชอบทำบุญทำทานเนี่ยชาวพุทธนะคะมาอันดับหนึ่งนะคะอ่ะเราก็มาดูกันต่อค่ะ เราก็มาดูกันต่อนะคะสำหรับตัวเลข นั้นของปู่สี่ห้าค่ะ อาจารย์พลกทมท่านก็เคยเข้าอยู่นะสมัยก่อนนะเข้าห้าหกติดเลยนะอาจารย์พลกทมนะคะ นี่เราก็พิจารณาดูค่ะ นะคะเนี่ยนะคะอาจารย์พลกทมให้มาที่หกศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หกเจ็ดห้าสามเจ็ด ศูนย์หกเจ็ดห้าสามเจ็ดนะคะ สี่ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์เก้าสามศูนย์ห้าสอง ศูนย์เก้าสามศูนย์ห้าสองค่ะ ก็จะมีสองตัวบนล่างมีเก้าหนึ่ง ห้าสามหกเจ็ด เจ็ดสาม เก้าหกและเก้าสามนะคะพิจารณาดูนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มัน มันสิทธิ์ของเราเนาะเราชอบเราจัดเราขัดเราเลื่อนผ่าน <laughs> อาจารย์สมเกียรติให้ตามนี้นะคะเอาแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหรือยังคะ อ่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะมาแคปปู่โคราชค่ะ ปู่โคราชค่ะนะคะแคปหน้าจอไว้ นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะไม่ต้องมองโอเอลังเลใจแคปหน้าจอไว้นะคะ สิ่งไหนเราชอบสิ่งไหนเราต้องการสิ่งไหนเราปรารถนาเราซื้อค่ะ นะคะเกิดมาในชาตินี้ชาติเดียวขอให้มีความสุข สิ่งไหนที่มีความสุขก็ทำไปเลยนะคะ สิ่งไหนที่มีความทุกข์ก็อย่าไปทำอย่าไป อย่าไปสร้างความเดือดร้อนอย่าไปทำค่ะคนอื่นทุกข์หรือเราทุกข์แล้วแต่ไม่ต้องทำเราทำอะไรที่ได้เราได้หัวเราะสนุกสนานเฮฮาและคนใกล้ชิดเราคนที่เห็นเราอยู่กับเราได้มีความสุขเราทำไปเลยค่ะนะคะ นี่เป็นความจริงกับมนุษย์เราเกิดมาอยู่ได้ไม่ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า มาทุกคน มาแต่ตัวทุกคนกลับแต่ตัวทุกคนค่ะอ่า นี่นะคะน้องกุมารขุนทองคำค่ะมีเลขเท่านี้นะคะเนี่ยนะคะ มีเลขเท่านี้ค่ะมีเลขเจ็ดสอง สองแปด แปดห้าเท่านี้นะคะ น้องกุมาร ขุนทองคำนะคะ อาจารย์พลกทมนะคะอ้าวแคปเอาไว้เลยค่ะแคปไว้เลยนะคะ อ่า ชัดแจ้งแดงแก่แคปเอาเลยนะคะ ให้พี่โชคดี เอ้ย แล้วมาน้องก้าวจอมบัวใหญ่นะคะ น้องก้าวจอมบัวใหญ่ให้มาที่หกแปดศูนย์นะคะแล้วก็สามสอง นะคะ ยังไม่มีเซียนที่ในช่องเย็นจิตให้มาสามสองนะคะมีน้องกุมาน้องก้าวจอมบัวใหญ่ให้มาหกแปดศูนย์ และสามสองเย็นจิตก็เลยมาเขียนให้เก้าแปดศูนย์เพราะว่ามันเลขตัวเดียวกันนะคะ <laughs> ไอให้หกเนี่ย เห็นไหมคะเที่ยวก่อนให้แล้วนะให้หก ให้หกอะไร ให้เก้าศูนย์สามแล้วมันออกหกศูนย์สามน่ะน้องกุมารทองให้มาน่ะนะจำได้เท่าทุกวัน <laughs> ก็เลยเข็ดเลยค่ะ <laughs> เข็ดเลย เข็ดเลยนะคะเข็ดเลยก็เลยไม่ได้แล้วถ้าเซียนที่ไหนหรือ ปู่ย่าที่ไหนให้มาหรือว่าใครให้มาจะเป็นเป็นเก้าก็จะเขียนเพิ่มให้เป็นหกถ้าเป็นหกจะเพิ่มให้เป็น เป็นเก้าอย่างประมาณเนี้ยนะคะ ค่ะแคปหน้าจอไปเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านแคปหน้าจอไว้ค่ะ นะคะปู่สี่ห้าให้มาตามนี้นะคะ เราก็แคปหน้าจอไว้ขยายดูนะคะนี่เย็นจิตก็เขียนตัวบักเอฟแล้วนะพูดถึงนะ <laughs> เขียนตัวบักใหญ่แล้วเนาะอ่า ก็ชัดเจนเนาะเลขสามตัวบนก็มีแค่สองหางนะคะสามตัวบนก็มีเก้าศูนย์หนึ่งและศูนย์เก้าสี่มีสองหางค่ะ เลข บนก็มีเก้าสี่ หางเดียวค่ะเลขล่างมีสองเจ็ดเก้าเจ็ดและสองศูนย์เก้าศูนย์ สองหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ แต่เลขบนฟันธงท่านฟันให้ที่ฟันให้ที่หางเดียวเลยนะคะก็คือเก้าสี่นะคะอ่า ก็เราก็บอกกันตามตรงมาเลขของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ นะคะอาจารย์หนุ่มเมืองยศ ให้วิ่งบนเก้ากับหนึ่งนะคะ อ่าวิ่งบนเก้ากับหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านวิ่งบนเก้ากับหนึ่งนะคะอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศให้มานะคะพิจารณาดูนะคะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศให้มาวิ่งบนเก้ากับหนึ่งให้เก้าหนึ่ง เก้าหก หนึ่งหกและสามเก้า อีกสี่ห้าวันท่านส่งเพิ่มมาให้ก็มี สามตัวบนมีศูนย์สี่เก้า สองสี่เก้า นะคะ ก็เท่ากับว่าเลขสามตัวมีแค่สองหางมีศูนย์สี่เก้าและสองสี่เก้านะคะศูนย์สี่เก้า สองสี่เก้า เลข บนก็มีเก้าหนึ่ง เก้าหก หนึ่งหก สามเก้า เลข ล่างนะคะ เลขล่าง สองเก้าสี่เก้า อ๋อบนล่างค่ะสองเก้าสี่เก้า หกเก้า สองสี่ สองหกและสองสองค่ะ พิจารณาดูนะคะชอบจัดขัดเลื่อนผ่านโดยทันทีค่ะ ขอทุกท่านสมหวังขอทุกท่านถูกในงวดนี้นะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านเยจิตพริตก็ถ้าไม่เห็นลงก็แสดงว่ายังไม่ได้มาจากที่ อื่นๆที่ท่านส่งเข้ามาในไลน์นะคะพอได้ปุ๊บเจนจิตก็จะเขียนเอามาให้ท่านอย่างนี้แหละค่ะถ้าจะเขียนเซียนเดียวหรือว่าคลิปเดียวให้ดูใบหนึ่งเหมือนคนอื่นนั่นก็ทำไม่เป็นนะคะมันไม่รู้จะไป นั่นไงเนาะก็ถ้าได้มาก็อยากจะให้ท่านได้ พิจารณาดูก็ บางท่านก็ว่าเยอะ ทุกช่องเยอะทุกช่องค่ะแต่ว่าทุกช่องเขาลงคลิปละอัน คลิปละเซียนคลิปละเจ้าคลิปละสำนัก คลิปละสำนักค่ะแต่ยังจิตได้มามันมันเยอะก็เขียนให้ลงทีละสองใบสามสองสำนักสามสำนักแต่พอตอนท้ายมาก็เอามารวมกันให้นะคะ ค่ะขอทุกท่านโชคดีนะคะงวดนี้ค่ะ